เรื่องที่จอดรถทั้งด้านอาหารบริการโดยรวมถือว่าดีครับ ก็เลยเล่นเกมบนเวที แล้วก็ลงประกวด แล้วก็พบปะกับเพื่อนๆเหมือนนัดมาเจอกันนั่งคุยเล่นกัน
บรรยากาศโดยรวมก็โอเคเลยครับ ที่จัดงานโล่งแล้วก็มีดนตรีเพราะ
ชอบเกมที่เล่นผ่านโทรศัพท์มือถืออ่ะเอ้ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ชวนกันเล่นสนุกดีนะตอบคำถามแล้วแย่งกันกดอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เป็นความรู้ที่บางคำถามผมไม่รู้เลยเกี่ยวกับคาวาเฮ้ยรถรุ่นนี้ผลิตปีอะไรวะบางทีแบบเอ้ยอึ้งกันนะเดาเยอะเดาแล้วส่วนใหญ่
สนุกมากครับ ก็ไปลอง ZX4R ลองเครื่องแบบตึงๆครับ บอกเลย
วันนี้รถที่มาในงานถือว่าเยอะครับเยอะเยอะใช้ได้เลย
หลาย ๆ ตัวก็ไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ก็ได้เห็นแล้ว
มีรถให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ดูดีครับแลกเปลี่ยนความรู้คุยเกี่ยวแบบปัญหาแบบที่เจอแบบของแต่งสวยงามแบบแนะนำกันไปแต่ S2 สุดมากครับสวยมากชอบมากเลยสองคันนี้
รู้สึกว่าแบบมันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็คือแต่ละคนแต่งรถชอบสไตล์อะไรอย่างนี้กันนะครับ ชอบสูตรรถและฝันของใครหลาย ๆ คนเลยครับ S2 ครับ ถ้าอนาคตมีตังค์ก็จัดแน่นอนครับ
เรียบร้อยครับวันนี้ก็กินพวกปลาซาบงปลาซาบะอะไรแล้วก็กาแฟครับบอกว่ากาแฟอร่อยมากครับ
UCC UCC
บ๊วยผมแนะนำนะน้ำบ๊วยเขาอร่อยมาก วันนี้ตอนนี้ก็ได้พวกกระเป๋ากับเสื้อมาแล้ว
ผมได้อันดับ 2 ครับในตระกูล Z Series เกินคาดอะผมว่าจะมาลงลองเฉยๆ แต่ละคันนี่ตึงๆกันทั้งนั้นเลยดีใจเลยครับได้เป็น AirPods ครับบอกแก๊ปแล้วก็ปลอกแขนของ Kawasaki ครับ
เดี๋ยวภายภาคหน้านะครับถ้าผมอยากเห็นนะเพราะผมว่าร่วมงานคาวามาเยอะที่เขาจัดนะรอบหน้าผมอยากให้มีในสนามอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อนๆจะชอบกันเยอะที่ไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีพาไปเที่ยว
อยากไป track day ครับ หรือว่าไปออกทริปก็ได้ครับ
ก็อยากให้มีงาน test circuit ในสนามอย่างเงี้ยลง track งาน track day อะไรอย่างเงี้ยครับน่าอยู่ในละแวกกรุงเทพปริมณฑลมาแน่นอนครับ
มีงานคาวาที่ไหนเจอผมแน่นอนทักได้เลย